สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LISA Very วี ไอ พี แอดเสียงแจ๋วมาแล้วค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ วันนี้แอดจะมาอวยลิซ่ากับลุคของน้องในงาน Louis Vuitton Visionary Journey Exhibition in Seoul โอ้โหต้องบอกเลยว่าลิซ่าน่ารักมาก ทั้งสวยทั้งชิคเลย โดยน้องมาในลุคของ Louis Vuitton Spring สองพันยี่สิบหก Home Sweet Home Collection เป็นชุดที่อลังการตระการตามากนะเธอ เดรสสีเทาหม่นบนผ้าชีฟอง พองตรงช่วงแขนแบบเรเนซองส์มองดูแล้วช่างสง่างามสุขุมลุ่มลึก แถมยังรู้สึกถึงความบางเบาและอ่อนหวาน จากที่ครั้งหนึ่งหลุยส์วิตตองเคยดูจัดจ้าน แต่มาวันนี้กลับเผยให้เห็นถึงความงามที่เรียบง่ายมากขึ้น silhouette จากชุดที่เชื่อมโยงถึงร่างของลิซ่า ดั่งปีกนางฟ้าที่ขยับเคลื่อนไหว ทำให้ลิซ่าดูโดดเด่นเหนือทุกแสงไฟ ความมั่นใจเกินร้อย attitude เกินล้าน เดินเข้างานอย่างสับโคตรจะโมเดล โพสท่ามองกล้องโคตรจะมืออาชีพ ไม่มีเกรง ไม่มีงง ไม่มีสับสน ออร่าดาราเปล่งประกายสุดๆ ทุกที่คือรันเวย์สวยสับนี่เดินหรือลอยมานะเอาจริง ที่สุดแล้วของไม้แขวนเสื้อทองคำสวยล้ำโคตรจะเท่โคตรจะมีเสน่ห์ทุกท่วงท่าที่เดินคือถูกต้องสวยสะบัดทั้งผมทั้งชุด เป็นที่พูดถึงครองสื่อไม่พัก so stunning แล้วผมทรงนี้ฉันให้เลย ฉันชอบมาก ขย่มผมมาอย่างดี ยีหัวมาอย่างมีสไตล์ ไม่ซ้ำใครแน่นอน โคตรจะโดดเด่น นี่แหละแฟชั่นไอคอน ไม่ต้องไดตรงตลอดเวลา จะมาเหมือนกันทุกงานมันไม่ได้ป่ะ เพื่อความเก๋และความไม่จำเจ แล้วอีกอย่างชีซ้อมทำทรงนี้มาแล้วด้วย นี่ไง ที่เอาลงไอจีนั่นไง มันก็ต้องเป็นทรงนี้เท่านั้นละป่ะ เอาให้ฟูฟ่องพองป่องตาลม เอาให้สะบัดปลิวทั้งชุดทั้งผมโตลมมันลบแปดองศากันไปเลย ออกจะเลิศโคตรจะ face card แต่งหน้ามารับกับทรงผมมาก หน้าเต็มปากฟูบาร์บี้ในชีวิตจริงอีกแล้ว เหมือนเจ้าหญิงผมบลอนด์เป็นลอนที่หลุดออกมาจากในเทพนิยาย สวยสะพรั่งมาก แล้วความชุดหลุยอะก็จะคงคอนเซปต์อยู่อย่างนั้น คือสวยแปลกแหวกทุกกฎ แต่ลิซ่าก็ปลดล็อกได้ทุกอย่าง ให้ลงลุคไหนก็คือเอาอยู่ทุกลุคของจริง ถ้าใจมันได้หุ่นมันให้ เมคอัพส่งหน้าหน้าส่งหุ่นหุ่นส่งชุดแล้วชุดขึ้นมาส่งผมอีกที ทุกอย่างรับส่งกันหมดแบบนี้ มันก็เลยตูมแตกออกมากลายเป็น New Woman แล้วยิ่งไม้แขวนเสื้อเป็นลิซ่า body นี้ที่ฟ้าประทานมา ไม่ว่าจะแขวนชุดไหนกระเป๋าทรงอะไร รองเท้าดีไซน์ยังไงก็คือ carry ได้หมด ให้ใส่ชุดไหนชีก็สวยปังทุกครั้ง ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยจริงๆ หน้าสวยเหมาะกับทุกลุคหุ่นสับเหมาะกับทุกชุด มาดาม inner ซุปตาสาวจอแก้ว สวยสง่าเดินโต้ลมมาอย่างปึ้งมาก มัน beyond ยิ่งกว่าอีก another level และท่ามกลางตัวพ่อตัวแม่เต็มเฟรมนั้น ทั้งจองโฮยอน ชินมินอา เฟลิกซ์ เจโฮปจอนจีฮยอนอนนี่ และลมหายใจสุดท้ายของภาคพื้นเอเชียกับโอปป้ากงยู ที่ลิซ่านั้นยืนอยู่ ตรงกลางแบบเป็น center เลิศเลิศเวอร์เวอร์แบบนำหน้าหนึ่งก้าวเสมอ สมกับธีมการเดินทางของผู้มีวิสัยทัศน์ระดับโลกจริงๆ แล้วมาดามก็คือ joy มาก เป็นเต้นเป็นเล่น enjoy กับทุกคนไปหมด หัวเราะคิกคักน่ารัก down to earth มาก interact กับเฟลิกซ์อะไม่แปลกใจ แต่ที่เซอร์ไพรส์ก็คือ interact กับพี่เจโฮ บี ที เอส ค่ะ เออ ก็ม่วน joy feel เป็นกันเองไปเลย ไอดอลชายกับไอดอลหญิงที่ส่งยิ้มให้กัน และถ่ายรูปอยู่ข้างกัน มันเป็นไปได้ โดยไม่ต้องสนดราม่ากันแล้วค่ะ trendsetter มาก อะไรใหม่ๆมาก ลิซ่าคือ queen สุดๆ ที่ทุกคนต้องหยุดมอง ต้องตะโกนกรีดร้องเรียกชื่อลิซ่า Remember the name, remember the face, here she comes, it's Lisa ตบมือ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้แอดมาโดยตลอดเลยนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์มาโอลิซ่าในงานหลุยกันเยอะๆเลยนะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้ามีความสุขกันมากๆค่ะ รักรักรักเลยบายสิค่ะ บ๊ายบาย
And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking.